มื้อนี้แม่บ้านเข้าครัวนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้าที่แม่ถาออกจากตู้เย็น นี่เด้อจ้ะพี่น้อง อันที่แม่ถาสิพามาเบิ่งคือ แม่ถาอั่นเอาเอาถุงเนาะจ้ะแช่ไว้ในช่องฟิตนี่ เป็นเห็ดตะเพาะเฮาเนาะจ้ะ นี่จ้าพี่น้องเห็ดตะเพาะที่แม่ถาเฮ็ดไว้ในตู้เย็น แต่ว่าอันนี้น้ำแข็งเฮาบ่ได้กดละลายเนาะจ้ะ นี่เต็มเลยน้ำแข็ง เดี๋ยวค่อยกดเนาะจ้ะ นี่แม่ถาเฮ็ดอันนี้ไว้บ่ได้ซีลถุงอากาศเนาะจ้ะบ่ได้ซีล เดี๋ยวแม่ถาสิเอาไปให้รับชมจ้านี่แม่ถาเฮ็ดไว้ ในช่องฟิตแบบนี้ สิบ่มีน้ำแข็งเกาะสิบ่มีหยังเลยเดี๋ยวแม่ถาสิเอาไปให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะจ้า เป็นถุงเย็นเนาะพี่น้องสีสิออกขุ่นๆจักหน่อย อันที่เราอัดช่องฟิตเนาะจ้ะถ้าเราใส่ถุงพลาสติกธรรมดานี่เนาะพี่น้อง มันก็สิเกาะติดอัน ช่องฟิตเราแหมจ้ะมันสิดึงออกยาก แต่ถ้าเราใส่ถุงอันนี้เห็นบ่ที่แม่ถาเอาออกจากจากช่องฟิตสิดึงออกง่ายๆเลยจ้ะบ่มีน้ำแข็งเกาะแล้วมาเบิ่งว่าเห็ดที่อยู่ข้างในที่แม่ถาแช่เนาะจ้ะว่าเพิ่นสิ ติดกันแล้วก็เอาออกง่ายบ่เดี๋ยวเด้อแม่ถาสิเอาออกให้เบิ่ง นี่จ้าพี่น้องเพิ่นก็สิแข็งจั่งซี้เนาะจ้ะ นี่ แต่ว่าบ่มีน้ำแข็งเกาะหลายเด้อจ้ะพี่น้องเราก็สิเอาออกง่ายๆเลยสิบ่ สิบ่ไปติดกัน แบบ เอาออกยากเนาะจ้ะ สำหรับอันแช่ถุงอันนี้ ที่เราบ่ได้ใส่กล่องนะจ้ะพี่น้อง อันนี้เราสิใส่ใส่ถุง ใส่ถุงเย็น แม่ถาเฮ็ดจั่งซี้ประจำแล้วก็อยากนำสาระเนาะจ้ะสาระมาฝากพี่ฝากน้อง ว่า คนที่เราบ่ใส่กล่องเนาะจ้ะพี่น้องเราสิใส่ถุงแบบนี้ แต่ต้องเป็นถุงเย็นเนาะจ้ะถุงเย็นเราไป ที่เราไปหาซื้อเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิเป็นถุงเย็น เอ่อสิเป็นออกขุ่นๆแหน่พี่น้อง สีขุ่นๆเดี๋ยวเด้อแม่ถาสิให้เบิ่งตัวอย่าง อันนี้แม่ถาซื้อมาใช้แต่โดนแล้วล่ะจ้ะซื้อมาแต่โดน โอ้ หลุด นี่พี่น้องสิเป็นจั่งซี้ แม่ถาซื้อมาแต่ใน ที่เพิ่นขายใน ห้างสรรพสินค้าต่างๆล่ะจ้ะ แม่ถาซื้อมา มันสิมีขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วแต่แล้วแต่เรา สิเอามาใช้ประโยชน์นั้นๆเนาะจ้ะแบบถุงใหญ่ก็มีจ้าพี่น้องแม่ถาซื้อมาไว้ถ้าถ้าแช่ เอ่อ อิหยังที่นี่แม่ถาสิบ่ใช้กล่องเนาะจ้ะแม่ถาสิใช้ ใช้เป็นถุงถุงเย็น เวลาเราไปอัดในช่องฟรีซ จั่งซี้น้ำแข็งสิบ่เกาะจ้าพี่น้อง ประโยชน์มันดีแม่ถาก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเนาะจ้ะ บางเทื่อบางคนเพิ่นก็เอาใส่กล่องก็ได้เนาะจ้ะเอาใส่กล่องเก็บไว้แต่ว่า สำหรับแม่ถานี่สิใส่ ถุงแบบนี้ ถุงเย็นเนาะจ้ะเอาใส่แค่พอกิน อันนี้อั่นเห็ดเห็ดเผาะมาแต่มื้อวานเนาะจ้ะต้มแล้วแม่ถาก็มาแบ่งแค่พอกินแล้วก็เอาใส่ถุง เอาใส่ถุงแบบนี้แล้วก็เอาไปไว้ในช่องฟิต น้ำแข็งบ่มีเกาะจ้ะพี่น้องแล้ว อ่าอาหารเราที่อยู่ในนี้ก็เอาออกบ่ยากเดะจ้ะเราก็อ่าแกะออกง่ายง่ายเลย บ่ได้เอาออกยากเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้แม่ถาก็นำสาระความรู้มาฝากเรื่องในครัวเนาะจ้ะสำหรับแม่บ้านจ้า คลิปนี้แม่ถาก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าของแม่ถาแหน่เด้อจ้า